นี่มันบล็อกหญ้าเหรอทำได้ก็ได้เหรอ มีอะไรเล่นบ้างโอ้โหสบายจริงๆเลยแล้วฉันไปเที่ยวไหนดีน่าเดินเลยก็จะเออเดี๋ยว แล้วอันนั้นคืออะไรฮะ เฮ้ยอะอะไรเนี่ยอ๋ออันนี้มัน อันนี้มันบล็อกหญ้าเหรอ วางก็ได้ทำได้ก็ได้เหรออันที่สามคืออะไรไม้เหรอ วางก็ได้ทำอะไรก็ได้อันนี้มันไม้สุดยอดไปเลยในที่สุดฉันก็ฉันสร้างบ้านได้สักทีนี่อันเป็นเกมไมค์ครับนี่นะอะไรอ่ะเนี่ยเนี่ยสร้างบ้านสร้างบ้านโอ้โหเนี่ยสร้างบันไดสร้างเตียงสร้างเครื่องสร้างแล้วก็สร้างดอกไม้สร้างรูปภาพไงสวยไหมล่ะเฮ้ยนายส้มแล้วนี่มันอะไรฉันจะแสดงให้ดูอะไรเหรอ เนี่ย เนี่ยโอ้แล้วไงต่อ เนี่ยโอ้โหสุดยอดไปเลยนะสักขอยืมหน่อยนะเออเออ อืมโอ้ โอ้สุดยอดไปเลยเอาไปเลยเดี๋ยวก่อน เอา แล้วฉันทำไงดีวะเนี่ยยาดโอ้ โอ้ โอ้ทำมาทำอะไรด้วยเหรอโอ้ โอ้ย โอ้ย อันนี้มันเฮ้ยหยุดโอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ยบ้าเอ้ยไอ้ยา โอ้ยเดี๋ยวอันนี้มันกิ่งไม้อ๋อใช่แล้ว ปึ๊บปึ๊บ อ๋อได้ที่คนมาแล้วนี่คุดคุดคุดนี่ฉันเนี่ยฉันอยากจริงๆนี่นายเอามาเลยข้างหน้าสิอะไรเหรอ โอ้โหแล้วคนนายเนี่ยนะเขียวยอดไปเลยบ้านของนายมันกากมากว่าฉันสวยมากเลยเป็นไงเก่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 งเป็นไงว่าฉันสวยไหมล่ะฮะนายแบบนี้สุดยอดไปเลยนะเนี่ยเอามานี่เอาดิ เนี่ยฉันสร้างยาก เอามาเลยเอามาเลยนี่ไอ้ยาเนี่ยเนี่ย เอาเออเป็นไง ฮะเป็นไงล่ะฮะฮะ ฮะเอามานี่เอา นี่ อะไรมาเนี่ยอะไรเหรอฟลิปโอ้มีแสงด้วยเจ๋งเลย ว้าวสีชมพูด้วยสุดยอดไปเลย เฮ้ยอะไรเนี่ยผมขอไปสร้างวันที่เนี่ยอะไรเนี่ยเดี๋ยวปีนขึ้นมาดิ โอ้โหสวยมากเย้ เอาพนายสวัสดีนะแดงคนนายอันนี้มันอะไร นี่ฉันมีของมาให้ของอะไรเนี่ยมาดิมาดูไหน ฮะเดี๋ยวนะนั่นมันนายเป็นไรเปล่า คนรักของข้านายเป็นไรเปล่า เดี๋ยว โอ้ไม่ <laughs> ยอดไปเลยน้ำของฉันนายแดงนายเป็นอะไรของนักของข้านายแดงโอ้โอ้ฉันถูกลงขังนี่โอ้เอาไปกินโม โอ้ ลาก่อน เอา ช่วยด้วยใครได้ช่วยที โอ้คนไม่เป็นนั้นเราต้องไปจัดการคนนั้นเอาเดี๋ยวเดี๋ยวพาฉันเอาเอาไปก่อนสิเอาในขังไว้เออเปิดเออเปิดเออเปิดไม่ได้แกตายโอ้ อะไรอะที่ขุดเอาที่ขุดไปอ๋อใช่ นี่นี่ อืม โอเคที่ขุดเอาไปขุดเหล็กนั่นได้เลย อืมอืมอืม เรียกอะไรเหล็กเหรอ เหล็กมานี่เอาไป เออโอเคเอาที่ขุดไปเอาขุดอันนั้นนี่ขุดเอามากันเลย นี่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  โอ้โหสุดยอดเอามานี่เอาเอามานี่ก่อนเอามานี่เอานี่ เอาล่ะเอาเสื้อเสื้อเหรอ กางเกงโอเค รองเท้า หมวกไป เยี่ยมเลยดีมากเอาล่ะไปกันต่อรับทราบเย่ เอออันนี้มา เฮ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้เหนื่อย เฮ้ยไม่เป็นไร อ่ากางเกงกางเกงเสื้อเสื้อรองเท้ารองเท้าหมวกหมวกอ่ะเดี๋ยวมีวัสดุมาส่ง มันเยอะกว่าเดิมอีกก็ได้ สร้างธนู โอเค แล้วก็สร้างไม้ธนูสี่อันเอออันนี้อะไรโอ้ชุดเยอะมากเลย เอออันนี้เป็นที่ขุด ระเบิดดาบธนู โอ้อาวุธอาวุธเยอะมากโอเคพวกเราถึงเวลาไปช่วยด้านไหนแล้วไปกันเลย เอาล่ะทุกทุกคนถึงเวลาแล้วล่ะเอาล่ะไปช่วยด้านในกันเลยไป เย้ โอ้อันนี้ที่ไหนไม่รู้สิที่มันที่ไหนเนี่ย ทำไมที่นี่มันโล่ง ไม่รู้ ฮะอะไรวะหอหอ เมื่อกี้ตัวอะไรเฮ้ยซอมบี้นี่ โอเคทุกคนถึงเวลาจัดการแล้วจัดการมาเลยเย้ยา อ้อ อ้อเออเนี่ยเนี่ยเอออ่ะเออเออเนี่ยเออเนี่ยตายเนี่ยเออเออเนี่ย อ่ะจัดการสามีเสร็จแล้วไปกันต่อปี เฮ้ยระวังตัวหนึ่ง นี่ไง เฮ้ยนาโซ่ระวัง โอ้โหมาสองตัวนี่แน่เลย ไปกันต่อ นี่มันที่ไหน นี่จัดการ นี่อ่ะ เฮ้ยข้างในระวังอ๋อจะเอ๋เหรออ่ะ นายจัดการตัวเล็กเหรอถูกต้อง จัดการเรียบร้อยโอเคเราไปช่วยนายกันเถอะไปกัน โอ้ยโอ้ย โอ้ยสวยอะสวยสวย